สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม หรือใครที่มีคนรัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิทเป็นชาวพิจิก คลิปนี้คุณฟังได้เลย เพราะปี 2569 ถือเป็นอีกหนึ่งปีสำคัญของชาวราศีนี้ วันนี้เราจะมาดูภาพรวมดวงชาวราศีพิจิก ปี 2569 แบบละเอียด ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ รวมถึงคำแนะนำสำคัญที่ชาวพิจิกควรรู้ไว้ เพื่อให้ปีนี้เป็นปีที่คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น คลิปนี้จะเล่าแบบเป็นกันเอง ฟังได้ยาวๆ ไม่ต้องเครียด และคุณสามารถฟังแล้วเอาไปปรับใช้กับชีวิตจริงได้เลย ถ้าจะสรุปปี 2569 ของชาวราศีพิจิกด้วยประโยคเดียว ประโยคที่เหมาะที่สุดคือ ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านจากความอึดอัดไปสู่ความชัดเจน หลายคนที่เป็นชาวพิจิกจะรู้สึกว่าในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ชีวิตเหมือนถูกบังคับให้ทน ต้องอด ต้องรอ ต้องแบกอะไรบางอย่างเอาไว้คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาระงาน ภาระครอบครัว หรือความคาดหวังจากคนรอบตัว แต่พอเข้าสู่ปี 2569 ดวงดาวเริ่มเปลี่ยนตำแหน่ง พลังหลายอย่างเริ่มคลี่คลาย สิ่งที่เคยค้างคาเริ่มได้คำตอบ สิ่งที่เคยลังเล เริ่มตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ ชาวพิจิกจะเริ่มเลือกตัวเองมากขึ้น ปีนี้ไม่ใช่ปีที่ทุกอย่างจะง่ายไปหมด แต่เป็นปีที่คุณจะรู้ว่า ควรทุ่มแรงกับอะไร ควรปล่อยอะไร และควรเดินไปทางไหน ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมาก คนเป็นคนที่ไม่ชอบชีวิตแบบผิวเผิน ไม่ชอบอะไรครึ่งๆกลางๆ ถ้าจะรักก็รักจริง ถ้าจะทำอะไรก็อยากทำให้ดีที่สุด จุดเด่นของชาวพิจิกคือ ความอดทนสูง ความลึกซึ้งทางความคิด และความสามารถในการฟื้นตัวจากเรื่องร้ายๆ แต่จุดที่ต้องระวังคือการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว การคิดมาก และการไม่ยอมขอความช่วยเหลือ ปี 2569 จะเป็นปีที่ชีวิตบังคับให้ชาวพิจิกต้องเปิดใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดใจรับโอกาสใหม่ หรือเปิดใจยอมรับว่าบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องแบกคนเดียว ภาพรวมการงาน การงานถือเป็นจุดเด่นอันดับต้นๆของชาวราศีพิจิกในปี 2569 ดวงดาวส่งเสริมเรื่องความรับผิดชอบ ความเป็นผู้นำ และการได้รับความไว้วางใจ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานหนักมาตลอด แต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่า ปีนี้คือปีที่ผลงานของคุณจะเริ่มพูดแทนตัวคุณ มนุษย์เงินเดือนสำหรับชาวพิจิกที่ทำงานประจำ ปีนี้มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญ ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือขยับบทบาท ได้ทำงานที่ท้าทายมากขึ้น แม้งานจะหนักขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ผลตอบแทนที่ได้คือ ความมั่นคง เครดิตในสายงาน และโอกาสเติบโตในระยะยาว คำแนะนำคือ อย่ากลัวงานยาก เพราะงานยากในปีนี้จะกลายเป็นใบเบิกทางของคุณในอนาคต เจ้าของกิจการฟรีแลนซ์ ปี 2569 เป็นปีที่เหมาะกับการ ขยายงาน เพิ่มบริการใหม่ หรือเริ่มโปรเจกต์ที่คิดมานาน ดวงพาร์ทเนอร์และทีมงานดี ใครที่เคยทำงานคนเดียวจนเหนื่อย ปีนี้ลองเปิดรับคนช่วย จะทำให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ภาพรวมการเงิน การเงินของชาวพิจิกปีนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าปีก่อน รายได้มาจากความสามารถโดยตรง งานเสริม หรือผลงานที่ต่อยอดจากอดีต แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีของการใช้เงินตามอารมณ์ ต้องเน้นการวางแผนและจัดระบบการเงินให้ชัดเจน รายจ่ายที่ต้องระวัง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ค่าซ่อมแซม บ้าน รถ อุปกรณ์ทำงาน การช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไป ชาวพิจิกเป็นคนใจดี แต่ปีนี้ต้องรู้จักตั้งขอบเขตทางการเงินให้ชัด ความรักปี 2569 ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและจริงใจ คนโสด คนโสดชาวพิจิกมีเกณฑ์เจอคนที่ดูผู้ใหญ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่และจริงจังกับชีวิต ความรักปีนี้ไม่ใช่รักฉับฉวย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาและให้ความมั่นคงทางใจ คนมีคู่ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงจริงจังมากขึ้น มีการวางแผนอนาคต คุยเรื่องบ้าน ครอบครัว หรือการใช้ชีวิตร่วมกัน สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์และคำพูด เพราะชาวพิจิกเป็นคนพูดตรง บางครั้งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแรงเกินไป สุขภาพปี 2569 ใจสำคัญกว่ากาย สุขภาพกายโดยรวมไม่มีปัญหาร้ายแรง แต่สุขภาพใจต้องดูแลเป็นพิเศษ สิ่งที่ต้องระวังคือ ความเครียดสะสม การพักผ่อนไม่พอ การคิดมากก่อนนอน แนะนำให้หาเวลาพักจริง ๆ ออกกำลังกายเบาๆ ทำสมาธิ หรืออยู่กับธรรมชาติจะช่วยได้มาก โชคลาภและจังหวะชีวิต โชคลาภปีนี้มาในรูปแบบโอกาส คนช่วยเหลือ หรือข่าวดีจากการงาน ไม่ใช่โชคแบบฟลุก แต่เป็นโชคที่มาจากการลงมือทำ ปี 2569 คือปีที่ชาวราศีพิจิก จะต้องเชื่อในคุณค่าของตัวเองให้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คุณไม่จำเป็นต้องอดทนกับสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ถ้าคุณกล้าตัดสินใจ กล้าปล่อย และกล้าเดินต่อ ปีนี้จะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง